ครับสวัสดีครับวันนี้มี FC มาร้องเรียนนะคุณผู้ชายชื่อคุณเอสวัสดีแฟนคลับนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็มาภรรยามาด้วยคุณบี นะครับผมสรุปสั้นๆคลิปสั้นๆนะครับสองคนนี้เขาก็ไปเช่าซื้อรถกระบะไง
จักรยานยนต์
รถอะไร
จักรยานยนต์
รถมอเตอร์ไซค์
ครับ
ค่ะ
แต่กระจ่ายครบแล้วแต่ปรากฏจ่ายไม่ตรง
ค่ะ
ใช่ครับ
เลยโดนค่า ปรับค่าล่าช้าตอนนี้ก็จ่ายค่างวดครบแล้วแต่พอจะโอนรถ
ครับ
ผ่านไป3 เดือนเขายังไม่ทำไมเนี่ย
ยังไม่โอน
ยังไม่แจ้ง
ไม่โอนให้ก็เลยสอบถามไปเขาบอกค่าปรับเท่าไหร่ฮะ
8,000
8,000 บาทนะครับคราวนี้ก็เมียก็มาบอกผัวผัวก็เลยบอกว่ามันแพงไปก็เลยให้เมียทำไมโทร
ขอลด
ไปเจรจาขอลดนะเพราะเงินมันเยอะ นะครับก็ปรากฏว่าเขายอมลดไหม
เขาไม่ยอม
ไม่ยอมลดทางนี้ก็เปิดลำโพงคุยกับเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะทางนี้ก็เลยโกรธ
ครับ
ก็เลย โกรธเมีย
ครับ
ที่เจรจาไม่สำเร็จก็เลยด่าไปว่าอะไร
ได้ เฮีย
ด่าไปว่าไอ้เหี้ยขออนุญาตใช้คำหยาบด่าเขาไอ้เหี้ยทางไฟแนนซ์เขาได้ยินเขาคิดว่าอะไร
เราไปด่าเขา
เขาคิดว่าเราไปด่าเขาแต่ความจริงเป็นไงด่าเมียเพราะโกรธเงิน
หาเมียครับ
18,000 ลำบากไหม
ลำบากครับสมัยนี้ด้วยครับ
ลำบาก เขาเป็นแค่ลูกจ้าง นะครับก็วันนี้ก็เลยมาหาทนายเดชาทำไม
มา
อยากจะหาทางออก
ปรึกษาทางออกครับ
ว่าเอาไงดี
ครับ
จากตกค่าปรับ 8,000 พอได้ยินคำว่าไอ้เหี้ยเป็นเท่าไหร่
18,000
18,000
18,000 เนี่ยไอ้เหี้ยเป็นเหตุสังเกตง่ายคดีนี้นะเพราะฉะนั้น ทางออกก็คือว่าค่าปรับมันมีอยู่ตามความเป็นจริงแค่ไหนก็แค่นั้นถ้าอยู่ดีๆได้ยินคำว่าไอ้เหี้ยเพิ่มเป็น 18,000 ก็ไม่ได้มันคนละเรื่องนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวกลับไปคุยเขาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ถ้าไม่ได้เรื่องอะไรเดี๋ยวผมจัดให้
ครับ
อาจจะร้องสคบเรื่องอะไรต่างๆ
ครับ
นะครับ ก็มีอะไรที่จะฝากไปถึงคนที่เป็นหนี้ไฟแนนซ์การพูดการจาต้องเป็นไง
สุภาพ
เพราะถ้าเกิดเป็นไง
ให้เขาเห็นใจเรา
ถ้าเกิดไปพูดคำหยาบเขาเป็นไง
ตกใจ
ตกใจง่ายแล้วเขาจะไป
ตกใจ เพิ่ม
ค่าปรับจาก
ค่าปรับ 8,000 เป็น 18,000
8,000 เป็น 18,000
ดูจากคุณเป็นตัวอย่างนะ
ครับ
ค่ะ
ก็เรื่องนี้ไม่มีปัญหาแล้วครับเดี๋ยวผมจะให้เขากลับไปเจรจาอีกครั้งหนึ่งถ้าไม่ได้เรื่องอะไรเดี๋ยวผมจะ เอาสองคนเนี่ยไปออกทีวีแล้วก็แจ้งสคบนะครับเพราะว่าการที่คุณคิดค่าปรับก็ตามเป็นจริงไม่ใช่ว่าพอได้ยินเสียงคำว่าไอ้เหี้ยแล้วเพิ่มเป็น 18,000 เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
ครับ
นะครับโอเคขอบคุณที่มาให้ความรู้วันนี้ครับครับ
ครับครับสวัสดีครับ